มาหาปานเหรอคะ งั้นเดี๋ยวฉันไปตามให้นะ
เปล่าครับ พรุ่งนี้ผมจะได้ออกจากโรงพยาบาลแล้ว คุณพอจะมีเวลาคุยกับผมหน่อยไหม
พอดีฉันกำลังอยู่ในเวลางานนะคะคงจะไม่สะดวก
แต่ว่าผมเป็นคนไข้นะ พยาบาลคุยกับคนไข้เนี่ยก็น่าจะถือว่าเป็นเรื่องงานได้นะ
คุณเป็นคนบอกฉันเองว่าอาการคุณหายดีจนจะออกจากโรงพยาบาลได้แล้ว คุณมีอะไรจะต้องคุยกับฉันอีกเหรอคะ
มันเป็นอย่างนี้นะ คือ มุกมันมีสภาวะไม่ปกติทางจิตอะ แบบไม่อยากให้ผู้ชายเข้าใกล้แต่ก็ไม่ได้ปฏิเสธนะ อย่างเวลามีคนมาจีบอะ ก็เลยดูเหมือนนางจะเล่นด้วย แต่สุดท้าย นางก็เทหมดทุกคนเลยอะ
ทำไมคุณถึงไม่ชอบเวลาที่ใครเข้ามาใกล้ๆอะครับ?